มา
แต่นี่แต่เสียงพี่แอนจอยพ่อแม่พี่น้องซาบ่ได้ฝนตก
เจอกันแล้วค่ะ พามาดามมาแล้วนะคะ น้องจอยก็มาด้วยค่ะน้องจอย เขากำลังเก็บเห็ดยุ่งกันอยู่นะคะมาเรามาเก็บเห็ดกันเลยนะคะ มา
เห็ดอะไรจะเยอะขนาดนี้คะ
เก็บเลยค่ะเก็บนะนี่
เป็นปื้มเจอเห็ดแบบนี้พี่น้อง
จังไดก็ไม่หมดเชื่อดิ บ่หมดบ่หมด <laughs> สิบล้อมาค้นกับบ่หมดดูดิ ที่เอ้ยมาเมื่อวานนี่แหละ พาน้องๆมาเก็บแล้ววันเนี้ยนี่ โอ้ยฝนก็ตกเด้อค่ะบ่ย่านกันเด้อฝน ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องก็บ่ย่านเด้อจ้า จ้า เฮ้ยมันเยอะจัดเยอะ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  นี่ โอ้ขาก็ดูที่ขาเขาเนี่ยโอ้ยขา ขาสวยหลายโอ้ยขอโทษด้วยค่ะ ฝนตกหวัดกินละ ชอชิงเตดัง <laughs> จอยกับเขาด้วย ขาสวยๆเนาะ ไปแล้วค่ะตัวใครตัวมันแล้วค่ะ <laughs>
เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดน้ำกัน
เอามามามา มายื่นมือมาเก็บด้วยกันนะจ๊ะนี่ดู เก็บแล้วค่ะเก็บแล้วค่ะ เมื่อวานฝนไม่ตกนะวันนี้ฝนตก
เก็บปากก็บ่ได้คือสิได้เต็มตะกร้าแล้ว
โอ้ย เนี่ยน้องจอยมาเอามาเดี๋ยวพี่ไปนู่น เห็นหนังกงหนังไก่เห็นปะ เออ โอ้ยพี่ไปข้างนอกดีกว่าโอ้ยเดินมาอีกแล้วล่ะเต็มเลยข้างหน้าแล้วจ้ะ
นี่มาเอาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่
โอ้ย เขาลุยให้เขาลุยเข้าป่าละแล้วเอาข้างนอกนี่ เข้าป่าไปแล้วค่ะ โอ้ยดูเต็มไปหมด
แล้วแม่
โอ้ย ขาก็สวยสวย
อย่าไปถ่ายให้เขาดูตรงนั้นหรอมันเยอะแค่
เออตรงนั้นน่ะเยอะ ขาสวยด้วยตรงนั้นน่ะ เข้ามาข้างในเนี่ยมาดามเพียบ โอ้ยอยู่ตรงนี้ไปไม่เป็นแล้ว เยอะแยะไปหมดแหละตรงตรงนี้ก็เอาให้หมดเถอะเนี่ย ตรงอื่นก็อีกโอ้ย
พร
จ้ะ
อาจจะเยอะอะไรขนาดนี้เต็มไปหมดเลยพี่น้อง
โอ้ยังนะคะตรงนู้นอีกจ้ะ เดินไปอีกก็เยอะแยะอีก
เคยพอเคยเห็นบ่ เนี่ย
พี่บอกแล้วถ้า เปิดอยู่ใช่ไหม ไปตัดออกได้ไหมน่ะ
โดนฝนอย่างนี้จะตากแห้งก็ได้อยู่
จ้าไม่แห้ง
คือว่าจะตากแห้งเนี่ย ก็ทำแหนม
ใช่ค่ะ
แต่เฮ็ดแหนม
ดู ดูนี่ ดอกเก็บตอดูเนี่ย นี่โอ้นี่ ต้องเก็บเนี่ยต้องค่อยๆด้วย โอ้ยดู ต้องซ้อนเนี้ยเนี่ย ขามันสวยเนาะน้องแพทเนาะ สวยมากเลย โอ้ย ดูขานี่จ้ะโอ้ย ใหญ่แช่ขา ไม่ได้มีแค่ตรงนี้เด้อมีทั่วไปหมดอะ ตรงนี้ก็จะไปหมดไหม น้องจอยเอาไอ้ตรงที่พี่เก็บ เยอะแยะเลยนั่นน่ะ เห็ดหนังไก่ด้วย ได้ยินแต่เสียง เห็นละเห็นตัวแล้ว น้องจอย ได้ยินแต่เสียงเขา หาตัวไม่เจอ เอาหลายๆคลิปนะน้องจอย กลับก่อนเขาอ่ะ เงียบกริบเลย ปวดแขนถือกล้อง โอ้ย นั่งไกลนั่งไกล
เป็นดงเป็นดงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเป็นดงเป็นดง
เนี่ยน้องจอยเนี่ย เข้ามานั่นน่ะต้นใหญ่ใหญ่ๆเลยขามันเร็วเลย
โอ้เดี๋ยวจะเข้าไปจับเดี๋ยวออกกันออกกัน
เออ ขาใหญ่ๆนั่นเลย
ขาใหญ่มากค่ะพี่จอย
โอ้ยมุดตรงมุดตรงมุด
ไม่ได้เอากรรไกรมา
ฮะ
ไม่ได้เอากรรไกรมา
เอามีดมา
มีมีดมีมีดค่ะมี
อ๋อ
ไม่ได้เข้าไปได้ยังไง
เดี๋ยวพี่ไป ข้างนั้นเลยจ้ะ เพราะพี่ไม่ขี้เกียจมุดมาค้ำท้อง <laughs> น้องจอยมุดตรงที่พี่เข้าน่ะ โอ้ย ปวดแขนเดี๋ยวกัน อืมดู ขา ฝนมันตกมันฉ่ำน้ำ ชุ่มฉ่ำน้ำดีจังเลย หินนี่อย่างเนาะสวย สีสวยมากเลยหิน ดอกสวยๆเลย ขาใหญ่ๆก็เลยต้องมุดหน่อย นี่จ้ะ โอ้ยต้องมุดเอาจ้ะ หอมจังเลย หอมสวย นี่จ้ะ เอาสวยๆแล้วก็พอไหม เดี๋ยวผมคนขาราเราไม่เอาไหนเลย
เบิ่งพี่จอยแล้วนางเงินอุ้ยตอนหนาเจ้านะ เกิดโทษ เอ้ย พี่ฝัน อันเสียดายเนาะว่า
ไม่เคยเห็นขาใหญ่ขาโตที่ไหนเลยนะเห็ดไอ้นี่
ขามันใหญ่ยาวด้วย
มี จ้ามีแต่ตรงนี้นี่แหละ
ตรงนี้คือใหญ่แล้วก็ยาว
ยาวลงสมบูรณ์
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
พี่น้องห้ามคิดเลิกแล้วค่ะเด้อ ทั้งไงทั้งย่างห้ามคิดเลิกนะจ๊ะคือเห็ดตำ
ใช่ใช่
ที่ที่แพทย์หมายถึงนะคือเห็ดตำ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆดูดิ โอ้ย ดูสิเนี่ยโอ้ย ดอกดอก
กล่องไปซีมั่วๆจังไหนดิ
เช็ดเช็ดหน้ากล้องหนึ่งใส่น้ำ
เช็ดแล้วค่ะพี่พรแต่ว่าสงสัยเป็นที่อากาศจ้ะ
อ๋อ
พี่น้องคะ เป็นสีไงไปใส่เห็นไหม
เราก็เดินไปเรื่อยๆหาสวย
จ้ะ แต่ก็สวยหมดนะ
ๆสวยๆหมดแหละตอนนี้
เพียงแต่ว่ามันจะแฉะนิดนึง
เออ คือเลือกเอาไม่ถูกเลย มาอีกนะน้องจอย มาอีกที่เนี่ย เนาะพี่แกจะเอาข้าวมาส่งแกบ้างนะ <laughs> พี่เขานั่นแหละ จ้ะ ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีแกว่างั้นอ่ะ แฟนเขาขับรถซิ่งนะดู เขาพี่เห็นรถเขาแล้วโอ้โหเขากล้าเข้าไปเนาะ เป็นฝรั่งบางคนไม่เข้าเลยนะ พี่ยังจอดงงเอาไว้เอาเขาเข้าแล้วก็เข้าวะ อ้าว ลืมกรีดเหรอ
แมนกล่องส่วน
อย่าลืมไปเอาเห็ดหนังไก่กันเด้ ข้างนอกเยอะแยะ เย็นเย็น
ใจเย็นๆค่ะได้ทุกอย่าง
เย็นเย็น
เย็นใจเย็นร้อนเจ้าก็ต้องย่าน
เอาอยู่แล้วใช่ไหมโอ้โหดูขานี่โอ้ย โอ้ย บีบน้ำออกเลย มันอมน้ำนะคะเอาให้มันเคี้ยว โอ้ยไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมันจะยาวไป มันก็งงด้วยอย่างมาดามว่าล่ะจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี สองนะจ๊ะ โอ้เห็ดมันเยอะเกินค่ะ นี่จ้ะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็ดของ ของ อี พี หนึ่งนะ ขาสวยๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอ้ยเด้อจ้าสวัสดีจ้า ฝนตกฝนตก เอ้ยก็ขอจบ อี พี หนึ่งไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าสวัสดีค่ะ